รสนใจเซตนี้ จิ้มตะกร้าได้เลยครับ ว้าว อันนี้จะเป็นชุดบอลทุกคนนะครับ ไว้ใส่ออกกำลังกายใส่เล่นกีฬาได้นะครับ เป็นเสื้อนะครับผมแล้วก็กางเกงนะครับผม ในราคาให้ดูราคาก่อนก่อนที่จะรีวิวนะครับ ผมอึ้งมากนะครับผมนี่ราคาตรงนี้เลยนะ เสื้อกางเกงทุกคนมีตั้งแต่ M จนถึง 5XL นะ นี่เป็นเสื้อแบบนี้มีหลายสีให้เลือกนะครับ ที่ผมใส่อยู่จะเป็นสีดำนะครับผม อย่างนี้นะครับผมและกางเกงบอลอ่ะแม่งมีกระเป๋าด้วยนะ คือกางเกงบอลปกติแม่งจะไม่มีกระเป๋าตัวนี้มีครับ มีกระเป๋าให้นะครับ นี่ นะครับแล้วก็มีสายให้เห็นไหมลวดลายจะเป็นอย่างนี้นะครับ เท่อยู่นะนะครับและเสื้อก็เสื้อค่อนข้างดีนะระบายอากาศได้ดีครับใส่วิ่งใส่เล่นกีฬาใส่เล่นฟุตบอลนะครับ เล่นได้แทบทุกกีฬานะครับผมใส่ออกกำลังกายก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นด้านหลังครับทุกคน สำหรับเซตนี้ครับเลือกสีได้ในตะกร้านะครับผมจะเป็นเสื้อดำกางเกง จะเป็นเสื้อขาวกางเกงดำนะเสื้อเทากางเกงดำได้หมดเลยนะครับเลือกได้เลยตามที่ต้องการแล้วก็เลือกไซส์ได้เลยครับมีตั้งแต่ M จนถึง 5XL สำหรับ ตัวนี้นะครับก็โอเคเลยครับเซตนี้นะครับก็ถ้า